วันนี้หนุ่มลำชีเมืองมหาก็ได้พาขึ้นมาวิหาร นะครับตรง ที่นอน นะครับตรงห้อง นอนของหลวงพ่อคูณที่วิหารแห่งนี้นะครับที่หนุ่มลำชีพาขึ้นมานะครับตรงที่ บริเวณนี้เมื่อก่อนก็ยังไม่ได้สร้างถาวรกันแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้เป็นสร้างเป็นถาวร อยู่ตรงนี้กันแล้วล่ะนะครับที่วัดบ้านไร่ที่ญาติโยม ได้มาสักการะบูชา นะครับ องค์รูปเหมือนท่านนะครับเป็นข้าวของ นะครับของเครื่องใช้ของท่านก็อยู่บริเวณนี้ อยู่ที่นี่เลยนะครับนี่คือศาลาของที่ท่านพักผ่อนอยู่ตอนที่เป็น เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ที่ยังไม่ได้มรณภาพนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ นะครับอดีตของท่านนะครับอยู่ตรงนี้นั่นก็คือเป็นที่ นะครับเป็นห้อง เป็นห้องนอนห้องพักผ่อนของท่านนะครับอยู่ตรงนั้น นะครับ ก็มี ข้าวของเครื่องใช้ของท่านเนี่ยอยู่นี่หมดครบหมดนะครับ นะครับที่บริเวณศาลาการประเรียนแห่งนี้ศาลาของท่านในที่หนุ่มจีขึ้นมาถ่ายทำกันอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ก็จะพา เที่ยวชมไปเรื่อยๆนะครับครั้งก่อน นะครับเป็นรูปที่สมัยนู่นนะครับที่หนุ่มชีพาไป เป็นรูปที่สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้า ได้เสด็จมาที่วัดบ้านไร่มานี่แหละนะศาลาตรงนี้แหละนะครับว่าเมื่อก่อนจะมีดาดฟ้าอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้ก็สร้างใหม่ หมดแล้วนะครับที่วัดบ้านไร่นี่ก็จะเห็นภาพต่างๆที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จมานะครับมานมัสการหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่ ในสมัยนั้นนะครับเป็นนานแล้วล่ะนะครับ เนี่ยเป็น รูปของท่านกับในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เสด็จมา ในตอนนั้นนะครับนี่ ก็จะ มีรูปภาพที่ ที่เก็บไว้นะครับให้ลูกให้หลานได้ชมสมัยที่รัชกาลที่เก้าพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จ มาที่วัด บ้านไร่นะครับมากราบนมัสการที่ หลวงพ่อคูณได้เป็นเจ้าอาวาส อยู่ตรงนี้นะครับในสมัยนั้นนะครับที่หลวงชีพาเข้ามาที่วิหารของท่านนะครับที่ตรงที่ท่านตอนนั้นนะครับก็ยัง นะครับเป็นพระภิกษุสงฆ์ อยู่ตรงนี้ที่หนุ่มที่ไทย ทำนะครับ ให้ชมกันนะครับบริเวณนี้แหละที่ท่านพักผ่อนกันอยู่นะครับที่หนุ่มจีบอกไป นะครับในตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่เราก็จะมีญาติโยมหรือว่าคณะกรรมการ วัดแล้วก็ลูก ลูกนั้นหลานหรือว่าพระภิกษุก็บูรณาการ นะครับวัดต่อไปนะครับอยู่ตรงนี้แหละนะครับอ่ะเราจะพาไป ลงไปข้างล่างก็ไป ดูชมอีกสถานที่ต่างๆในวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาวัดหลวงพ่อคูณนะครับ